สนับสนุนโดย Benefit โปรตีนดีๆจากพืช
เหรอ
อ้าว ก็สนิทกันไง
เหรอก็นี่เขาว่าจะยืมอีกอีกสักห้าหมื่นจะได้ครบแสน
เออแล้ว อ้าวก็ยังไม่จ่ายนั้นเลยจ่ายมาก่อนสักสองสามหมื่นก่อน
โอ้
ครับผม
เออทำอะไรอยู่เนี่ย
อ่าทำงานอยู่ครับ
นี่ นี่จอยเอง
อ่าว่าไงจอย
อืมจอยว่ามีเรื่องรบกวนหน่อยได้ไหมเนี่ย
รบกวนรบกวนอะไรอะครับ จอยจอยแฟนที่ชื่อตุ๋ยเปล่า
ก็ว่า ใช่
อ้าว วันก่อนอ่าคนที่ชื่อตุ๋ยอะยืมเงินไปยังไม่ได้ตังค์เลย ยืมไปห้าหมื่น
ยืมไปเท่าไหร่
ห้าหมื่น
หรอ
อืม
ใช่เหรอ
แล้ว อะไรนะ
อ้าวทำไมไม่ทำไมไม่เห็นรู้เรื่องเลย
อ้าวก็นี่ไงถึงบอกเขาไม่ยอมบอกจอยมึง อ่า
อ๋อเหรอยืมไปทำอะไรอ่ะ
เออแล้ว ไม่รู้สิไม่รู้
อืมให้ยืมไปเยอะขนาดนั้นเลยเหรอ
อ้าว ก็สนิทกันไง
เหรอก็นี่เขาว่าจะยืมอีกอีกสักห้าหมื่นจะได้ครบแสน
เออแล้ว อ้าวก็ยังไม่จ่ายนั้นเลยจ่ายมาก่อนสักสองสามหมื่นก่อนให้บอกแฟนสิ
จะได้คืน จะได้คืนทีเดียวไง
คืนทีเดียวอย่างไงล่ะ ห้าหมื่นยังไม่คืนเลยแล้วจะเอาอย่างไหนให้ต่อล่ะ
อืมก็ อืมก็กะยืมเนี่ยแล้วก็เดี๋ยวได้คืนทีเดียว
นะ จะ
ก็กะยืมอีกสักรอบนึงจะได้คืนทีเดียว
ไม่บอกบอกคุณตุ๋ยอะให้จ่ายลงมาก่อนแล้วเราบอกไม่รู้เดี๋ยว แล้วแล้วที่ยืมเนี่ยแฟนรู้เปล่าล่ะ
อะไรนะไม่รู้
อ่าแล้วที่จะยืมเนี่ยแฟนรู้หรือเปล่าเนี่ยที่จะยืมห้าหมื่นเนี่ย
ก็กะยืมมาจ่ายค่าของนี่แหละ
ก็นั่นนะสิแล้วแฟนแฟนแฟนรู้เปล่าว่า ว่าจะยืมอีกห้าหมื่นเนี่ย
รู้สิก็จะว่าจะคืนตอนบ่ายนี่แหละ
อ้าวก็นี่ไงก็บอกว่าแฟนบอกแฟนน่ะเอาคืนมาก่อนสักสองสามหมื่นก่อน อ่า
อ๋อเหรอ
ถ้ายืม
อ่าเดี๋ยวได้
อืมยืมไปแล้วไม่ไม่จ่ายเลยอย่างเนี้ย แล้วจะเอาไงจะเอารอบที่สองใครจะให้ล่ะ
เหรออ่าอ่าเดี๋ยวลองคุยกับเขาดูก่อนสิ
อืม อ่ะ อ่า
ยืมก็ไม่บอกไม่เห็นรู้เรื่องเลยเนี่ยมันยืมไปทำอะไรรู้ไหมเนี่ยได้บอกไหม
เออ ไม่บอกเขาไม่บอกกันสิ
เหรออ่าอ่าได้ได้
อืม ก็จอยลองคุยกับเขาดูว่าเอาเงินมาจ่ายก่อนสักสองสามหมื่นก่อน อ่า
อืมอ่าอ่าอ่าได้ได้ได้เดี๋ยวลองถามดูก่อน
นะ อ่า อ่าอ่า
อ่าอ่าอ่านั้นแค่นี้แหละโอ้
ครับผม
เออทำอะไรอยู่เนี่ย
อ่าทำงานอยู่ครับ
นี่ นี่จอยเอง
อ่าว่าไงจอย
อืมจอยว่ามีเรื่องรบกวนหน่อยได้ไหมเนี่ย
รบกวนรบกวนอะไรอะครับ จอยจอยแฟนที่ชื่อตุ๋ยเปล่า
ก็ว่า ใช่
อ้าว วันก่อนอ่าคนที่ชื่อตุ๋ยอะยืมเงินไปยังไม่ได้ตังค์เลย ยืมไปห้าหมื่น
ยืมไปเท่าไหร่
ห้าหมื่น
หรอ
อืม
ใช่เหรอ
แล้ว อะไรนะ
อ้าวทำไมไม่ทำไมไม่เห็นรู้เรื่องเลย
อ้าวก็นี่ไงถึงบอกเขาไม่ยอมบอกจอยมึง อ่า
อ๋อเหรอยืมไปทำอะไรอ่ะ
เออแล้ว ไม่รู้สิไม่รู้
อืมให้ยืมไปเยอะขนาดนั้นเลยเหรอเหรอก็นี่เขาว่าจะยืมอีกอีกสักห้าหมื่นจะได้ครบแสนจะได้คืนจะได้คืนทีเดียวไงอืมก็อืมก็กะยืมเนี่ยแล้วก็เดี๋ยวได้คืนทีเดียวก็กะยืมอีกสักรอบนึงจะได้คืนทีเดียวอะไรนะไม่รู้ก็กะยืมมาจ่ายค่าของนี่แหละรู้สิก็จะว่าจะคืนตอนบ่ายนี่แหละอ๋อเหรออ่าเดี๋ยวได้เหรออ่าอ่าเดี๋ยวลองคุยกับเขาดูก่อนสิยืมก็ไม่บอกไม่เห็นรู้เรื่องเลยเนี่ยมันยืมไปทำอะไรรู้ไหมเนี่ยได้บอกไหมเหรออ่าอ่าได้ได้อืมอ่าอ่าอ่าได้ได้ได้เดี๋ยวลองถามดูก่อนอ่าอ่าอ่านั้นแค่นี้แหละโอ้เออทำอะไรอยู่เนี่ยนี่นี่จอยเองอืมจอยว่ามีเรื่องรบกวนหน่อยได้ไหมเนี่ยก็ว่าใช่ยืมไปเท่าไหร่หรอใช่เหรออ้าวทำไมไม่ทำไมไม่เห็นรู้เรื่องเลยอ๋อเหรอยืมไปทำอะไรอ่ะอืมให้ยืมไปเยอะขนาดนั้นเลยเหรอเหรอก็นี่เขาว่าจะยืมอีกอีกสักห้าหมื่นจะได้ครบแสนจะได้คืนจะได้คืนทีเดียวไงอืมก็อืมก็กะยืมเนี่ยแล้วก็เดี๋ยวได้คืนทีเดียวก็กะยืมอีกสักรอบนึงจะได้คืนทีเดียวอะไรนะไม่รู้ก็กะยืมมาจ่ายค่าของนี่แหละรู้สิก็จะว่าจะคืนตอนบ่ายนี่แหละอ๋อเหรออ่าเดี๋ยวได้เหรออ่าอ่าเดี๋ยวลองคุยกับเขาดูก่อนสิยืมก็ไม่บอกไม่เห็นรู้เรื่องเลยเนี่ยมันยืมไปทำอะไรรู้ไหมเนี่ยได้บอกไหมเหรออ่าอ่าได้ได้อืมอ่าอ่าอ่าได้ได้ได้เดี๋ยวลองถามดูก่อนอ่าอ่าอ่านั้นแค่นี้แหละโอ้เออทำอะไรอยู่เนี่ยนี่นี่จอยเองอืมจอยว่ามีเรื่องรบกวนหน่อยได้ไหมเนี่ยก็ว่าใช่ยืมไปเท่าไหร่หรอใช่เหรออ้าวทำไมไม่ทำไมไม่เห็นรู้เรื่องเลยอ๋อเหรอยืมไปทำอะไรอ่ะอืมให้ยืมไม่เยอะขนาดนั้นเลยเหรอ
อ้าว ก็สนิทกันไงเออแล้วอ้าวก็ยังไม่จ่ายนั้นเลยจ่ายมาก่อนสักสองสามหมื่นก่อนให้บอกแฟนสิคืนทีเดียวอย่างไงล่ะ ห้าหมื่นยังไม่คืนเลยแล้วจะเอาอย่างไหนให้ต่อล่ะนะ จะไม่บอกบอกคุณตุ๋ยอะให้จ่ายลงมาก่อนแล้วเราบอกไม่รู้เดี๋ยว แล้วแล้วที่ยืมเนี่ยแฟนรู้เปล่าล่ะอ่าแล้วที่จะยืมเนี่ยแฟนรู้หรือเปล่าเนี่ยที่จะยืมห้าหมื่นเนี่ยก็นั่นนะสิแล้วแฟนแฟนแฟนรู้เปล่าว่า ว่าจะยืมอีกห้าหมื่นเนี่ยอ้าวก็นี่ไงก็บอกว่าแฟนบอกแฟนน่ะเอาคืนมาก่อนสักสองสามหมื่นก่อน อ่าถ้ายืมอืมยืมไปแล้วไม่ไม่จ่ายเลยอย่างเนี้ย แล้วจะเอาไงจะเอารอบที่สองใครจะให้ล่ะอืมอ่ะอ่าเออไม่บอกเขาไม่บอกกันสิอืมก็จอยลองคุยกับเขาดูว่าเอาเงินมาจ่ายก่อนสักสองสามหมื่นก่อน อ่านะอ่าอ่าอ่าครับผมอ่าทำงานอยู่ครับอ่าว่าไงจอยรบกวนรบกวนอะไรอะครับ จอยจอยแฟนที่ชื่อตุ๋ยเปล่าอ้าว วันก่อนอ่าคนที่ชื่อตุ๋ยอะยืมเงินไปยังไม่ได้ตังค์เลย ยืมไปห้าหมื่นห้าหมื่นอืมแล้วอะไรนะอ้าวก็นี่ไงถึงบอกเขาไม่ยอมบอกจอยมึง อ่าเออแล้วไม่รู้สิไม่รู้อ้าว ก็สนิทกันไงเออแล้วอ้าวก็ยังไม่จ่ายนั้นเลยจ่ายมาก่อนสักสองสามหมื่นก่อนให้บอกแฟนสิคืนทีเดียวอย่างไงล่ะ ห้าหมื่นยังไม่คืนเลยแล้วจะเอาอย่างไหนให้ต่อล่ะนะ จะไม่บอกบอกคุณตุ๋ยอะให้จ่ายลงมาก่อนแล้วเราบอกไม่รู้เดี๋ยว แล้วแล้วที่ยืมเนี่ยแฟนรู้เปล่าล่ะอ่าแล้วที่จะยืมเนี่ยแฟนรู้หรือเปล่าเนี่ยที่จะยืมห้าหมื่นเนี่ยก็นั่นนะสิแล้วแฟนแฟนแฟนรู้เปล่าว่า ว่าจะยืมอีกห้าหมื่นเนี่ยอ้าวก็นี่ไงก็บอกว่าแฟนบอกแฟนน่ะเอาคืนมาก่อนสักสองสามหมื่นก่อน อ่าถ้ายืมอืมยืมไปแล้วไม่ไม่จ่ายเลยอย่างเนี้ย แล้วจะเอาไงจะเอารอบที่สองใครจะให้ล่ะอืมอ่ะอ่าเออไม่บอกเขาไม่บอกกันสิอืมก็จอยลองคุยกับเขาดูว่าเอาเงินมาจ่ายก่อนสักสองสามหมื่นก่อน อ่านะอ่าอ่าอ่าครับผมอ่าทำงานอยู่ครับอ่าว่าไงจอยรบกวนรบกวนอะไรอะครับ จอยจอยแฟนที่ชื่อตุ๋ยเปล่าอ้าว วันก่อนอ่าคนที่ชื่อตุ๋ยอะยืมเงินไปยังไม่ได้ตังค์เลย ยืมไปห้าหมื่นห้าหมื่นอืมแล้วอะไรนะอ้าวก็นี่ไงถึงบอกเขาไม่ยอมบอกจอยมึง อ่าเออแล้วไม่รู้สิไม่รู้ อ้าว ก็สนิทกันไง
เหรอก็นี่ก็ว่าจะยืมอีกอีกสักห้าหมื่นจะได้ครบแสน
เออแล้ว อ้าวก็ยังไม่จ่ายนั้นเลยจ่ายมาก่อนสักสองสามหมื่นก่อนให้บอกแฟนสิ
จะได้คืน จะได้คืนทีเดียวไง
คืนทีเดียวอย่างไงล่ะ ห้าหมื่นยังไม่คืนเลยแล้วจะเอาอย่างไหนให้ต่อล่ะ
อืมก็ อืมก็กะยืมเนี่ยแล้วก็เดี๋ยวได้คืนทีเดียว
นะ จะ
ก็กะยืมอีกสักรอบนึงจะได้คืนทีเดียว
ไม่บอกบอกคุณตุ๋ยอะให้จ่ายลงมาก่อนแล้วเราบอกไม่รู้เดี๋ยว แล้วแล้วที่ยืมเนี่ยแฟนรู้เปล่าล่ะ
อะไรนะไม่รู้
อ่าแล้วที่จะยืมเนี่ยแฟนรู้หรือเปล่าเนี่ยที่จะยืมห้าหมื่นเนี่ย
ก็กะยืมมาจ่ายค่าของนี่แหละ
ก็นั่นนะสิแล้วแฟนแฟนแฟนรู้เปล่าว่า ว่าจะยืมอีกห้าหมื่นเนี่ย
รู้สิก็จะว่าจะคืนตอนบ่ายนี่แหละ
อ้าวก็นี่ไงก็บอกว่าแฟนบอกแฟนน่ะเอาคืนมาก่อนสักสองสามหมื่นก่อน อ่า
อ๋อเหรอ
ถ้ายืม
อ่าเดี๋ยวได้
อืมยืมไปแล้วไม่ไม่จ่ายเลยอย่างเนี้ย แล้วจะเอาไงจะเอารอบที่สองใครจะให้ล่ะ
เหรออ่าอ่าเดี๋ยวลองคุยกับเขาดูก่อนดิ
อืม อ่ะ อ่า
ยืมก็ไม่บอกไม่เห็นรู้เรื่องเลยเนี่ยมันยืมไปทำอะไรรู้ไหมเนี่ยได้บอกไหม
เออ ไม่บอกเขาไม่บอกกันสิ อืม
เหรออ่าอ่าได้ได้
ก็จอยลองคุยกับเขาดูว่าเอาเงินมาจ่ายก่อนสักสองสามหมื่นก่อน อ่า
อืมอ่าอ่าอ่าได้ได้ได้เดี๋ยวลองถามดูก่อน
นะ อ่า อ่าอ่า
อ่าอ่าอ่านั้นแค่นี้แหละ
และว้าว ใหม่ล่าสุด
ใครอยากส่งกำลังใจให้ทีมข่าว Bright ที วี
ปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณ
ฟีเจอร์ใหม่ของทาง YouTube ได้ทางด้านล่างขวามือ Bright TV ขอบคุณค่ะ